สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้ นี่ครับ ส้มผักกามพี่น้อง <coughs> หลังจากแช่มา 3 มื้อนะครับ นี่แช่น้ำข้าวมาครับ กินได้บ่ กินได้เลยครับนี่ แต่ว่ามันอยากจะออกขมนิดๆ ครับ ยังใช่ มื้อนี้แช่น้ำข้าวมาอีกมื้อนึงเป็นมื้อที่สี่ก็ มันก็จะออกส้มพอดีเลย มันก็สิเป็นแล้วครับ กินได้เลยครับบัดนี้ น้ำข้าวมาบ่มี นี่ครับ น้ำข้าวมาบ่มี เขาก็ตำข้าวสารละลายน้ำครับ เป็นน้ำข้าวมาคือกัน หลังจากเมื่อคืนเราเจอฝนมาครับ พู้นล่ะครับ ตามภาพคือพี่น้องเห็นแล้วครับ ตากเต็มท่งไฮ่ท่งนาครับอยู่ครับ มื้อนี้สถานที่กว้างขวางครับ ตากพงตากผ้า ตากผ้า ตากแพร ตากแพร ตากผ้า ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากได้ข้าวมาแล้วครับ เราจะหมักไว้อีกหนึ่งคืนนะครับ อีกหนึ่งคืน แจ๋วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เอาเกียงหน่อยนะครับ
ใส่รถ ข้อยบ่มักที่สุดเลยคือบักพริกอะ นั่งแสบ
เอียงก็
พริกเกลือ
ที่เห็นต้องให้มันเหี่ย
แสบ แสบ แสบ
เกียร์ห้วยหนาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง
ไม่แดดไม่ย่างดี
นี่ครับ เอาไว้ก่อนครับ
ตาย ตาย ตาย
โอ้ยมือนี่
วินเห็นใส่
หื
เงื่อนจะเป็นเงื่อนรวดแล้ว
มือนี่สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ถ่าซิมเลยครับ
เป็นถามว่ามื้ออื่นเล่นใส่บ่
มือไปอุดรไงดอมนี่ถ่าซิมเลยถ่าซิมนะรอซิมนะแม่ดอมนะ
โอ้อำเภอเพ็ญบ่ โอ้คืออ้ายก็กินบ่เป็น
โอ้ยจะฝ่าตายยังไม่ได้กินอ่ะ
ตายเฮ็ดมาหา
ต้มอึ่งบ่
<laughs>
ต้มอึ่งติ
ต้มบึงให้ต้มอึ่งอยู่นี่ถังอยู่ครับต้มปลากับกบ
จะถ้วยในเด้ออึ่งน่ะ
เอื้องอันนี้สม นี่สมพัก สมพักกลม กินเป็นแต่เอื้องอ่ะ
กินละเนาะบ่กินแต่อึ่งไข่
เออโอ้ยอ๋อ
มื้อคืนนี่ไปหาผสมพันธุ์อยู่ใส่
มือขึ้นพนักที่เขาขึ้นมามือขึ้นถ้าเราบ้านอึ้งคมกันพนะ
เนาะย่างไปร้านค้ารถเหยียบกบสองตัวตัวบักจำผีขี่ชะแตก
มือขึ้นในกบตัวนึงตะวัน ไปโอ้มือเสาเบียกรอหลักไว้แล้วอยู่สาไหมว่ามันเอื้องจอดเบิ้งไม่ได้เขียงขาข้อมัน
บ่แม่นอาจารย์มาพี่ตะขิงขาบอก
ถ้าได้เบิ้งอยู่ นี่ครับพี่น้องเอา ก็ตากผ้าตากแพร่ นี่ครับ นี่นะพี่น้อง ย่ามเอาของลงมาตากแล้วครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่เจอฝนหนักครับ เรียบร้อยครับเสร็จพิธีครับพี่น้องนี่ครับปิดฝาครับ ตอนขั้นตอนต่อไปคือปิดฝานะครับพรุ่งนี้ มื้อเช้าครับพี่น้องรอชมเลยครับ รอชมรอชิมเอาเสี่ยวนะให้อย่าถอยรถไปอีก เอา มาทันเดี๋ยวจะเอามาตัก เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศครับ น้องนั่งหางเครื่องเข้ากับกำลัง เอาผ่าว่าพึ่งครับเมื่อคืนหลังจากเมื่อคืนครับเจอฝนครับ ข้าอยู่ครับสถานที่มือนี้กว้างขวางครับ
กวาง
<laughs>
กวางควง
สถานที่มือนี้กว้างขวางเอา ทีมงานเลยเนาะ เอาครับพี่น้องหลังจาก
กว้างขวาง
เมื่อกี้เฮ็ด
กว้างขวางนะ
นั่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งข่าวหน่อยหนึ่งครับมือว่านก็เป็นหนึ่งลุงที่ว่านะครับ เกิดอุบัติเหตุวันนี้ก็จะเป็นอีสานนครศรีนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้สูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับเมื่อเช้านี้ครับเหตุการณ์มือก้อนพุ่นก็เป็น บอยศิริชัยครับรถตู้บอยศิริชัยครับมือต่อมาก็มาเป็นลุงที่ว่า หลังจากนั้นต่อมาก็มาเป็น อีสานนครศรีนะครับ นี่นะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนขับรถด้วยความระมัดระวังครับฝนตกถนนลื่นครับ ช่วงนี้การขับขี่ถ้าฝนตกรินเนี่ยครับพี่น้องพยายามใช้ความเร็วที่กฎหมายกำหนดเลยครับ ยังไงดีสุดก็คือต่ำกว่านั้นครับเพราะว่าฝนตกรินเนี่ยถ้าเกิดฟองพี่น้องถ้าฝนเกิดฟองเนี่ยคืออันตรายครับ เบรกเนี่ย100%เลยครับบ่อยู่ครับไหลลึดนะครับพี่น้องผมประสบการณ์ มาแล้วครับโดนกับตัวเองครับ ไหลลึดมองอยู่คือด่ารถเขาครับพี่น้อง อยู่ติดเอ็ดเปลี่ยนเลย
ยืมมีดโต
<laughs> ฟังอยู่ดิน เอาพี่น้อง นี่ครับ
มึงหาหมองไม่อยู่
ทีมงานเฮากับขับขี่ด้วยความปลอดภัยครับ เดินทางไปไสมาไสครับเมียนั่งบกซักรักษาคุ้มครองครับ นั่นน่ะ อีสานนครศรีมั้งนะ ฮะ นะครับพี่น้องโอ้โหอีสานนครศรีกับชี้ไปเมื่อกี้แล้วครับสองคันครับ นี่ครับอยู่ข้างถนนนะครับผมนั่งเบิ้งนี่ครับผ่านไปเมื่อกี้นี่ครับ
ผ่าไปใส่ กำผ่าไปใส่ กำผ่าไปใส่ ไปได้ว่ากูกำผ่ามาเลย กูไม่ได้กำผ่าเลยกูมีพ่อมีแม่
ต้นไว้เลย
เออ ต้นไม้มีหนาม หนามเต็มเลย
เอาครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
แบบเงาวะ โอ้
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม
เรียบร้อย
ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจอย่ากดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ โอ้ ถอยรถละเพิ่นกันครับ <laughs> เอาพี่น้อง
เชื่อบ่
เพิ่นหนาบุญเหรอฮะ
แล้วไปให้พูดถามหาไทยซอกกุ้งหนาบุญแน่
เนี่ยไอ้
เพื่อนก่อน
เออไทยซอกกุ้งหนาบุญให้เบิ่งแน่
เอา
จะได้ไทยซอกกุ้ง
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ปวดฉี่